อ๋อว่าแล้วทำไมวะใช่ โอเคครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นมินิเวิร์ part 2เกี่ยวกับลงเหมือง
เย้ เย้
ไปไปเย่เย่
ลงเหมืองลงตรงนี้
ทำไมมันดูทำลึกจังวะเนี่ย เริ่มแรกพวกเราลืมอะไรไปไหม ความมืด
ไม่ลืมนะ
นี่ไงมันมืด
อ๋อเออเนาะ
ต่อไปเราต้องมา craft โต๊ะ craft กันก่อนนะครับ มาก่อน
เฮ้ยพี่โต๊ะครับอยู่ด้านบนมาตรงนี้
ไม่เอาลงมาข้างล่างนี่เฉย
อ๋อเหรอ
นี่ครับผู้ชมครับต่อไปครับต่อไปตี ต่อไปนะครับ เราก็วางโต๊ะ craft ไปเลย
โอ้ยบ่เห็นกันจักเที่ยหั่นนะ เฮ้ย ซุมผ้าไผ
แล้วก็โต๊ะ craft โต๊ะ craft อยู่ไหนวะโต๊ะ craft โต๊ะ craft นี่ไงโต๊ะ craft
โต๊ะครับกี่อันเหรอพี่
ไม่มีอันนี้
อ๋อกล่องครับ
ถึงเวลาลงเหมืองกันเลยนะครับทุกคนเอาแล้ววางหลังคาทำไมวะเนี่ย
ให้ทุบเหรอ
ต้องวางอันเนี้ย
พี่เดี๋ยวพี่ขุดคนละฝั่งนะ โอเคไหมพี่
โอเค ไปเลย เฮ้ยขุดกว้างๆหน่อยดิ ขุดเตี้ยพูด
เขาแค่สองฮะ มันอ้าวมันต้องสูงเหรอ อ้าวเขาเพิ่งรู้
เอาประมาณนี้พอ
ประมาณไหนอะมันสูงเกินไปไหม
โอ้ชีวิต
ชีวิตลำบากลำบาก
โอ้ดินเยอะจัดเลยว้าวสุดยอดเลยคุณผู้ชม เหมือนเราจะดีไว้อย่าเจอถ้ำก็พอ
เฮ้ยพี่เอาดินมาให้หน่อยเอาขุดดินให้หน่อย
นึงสิไปปิ้งย่างก่อน เรายังไม่มีอันนั้นด้วยคบไฟเราต้องทำเอาแล้วกัน
เขามีอยู่ เขาต้องใช้หินนะพี่เขาไม่มีอ่ะ
นี่ไงที่ปิ้งย่าง
พี่
อะ
ขอเอ็งขุดดินให้เขาหน่อย
เนี่ยคุณผู้ชมที่ปิ้งย่าง ปิ้งย่าง
ไหนอ่ะเอาปิ้งย่างข้างนอกใช่ตัวนั้นหรือยัง เอาไม่ได้ ไอ้อยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวเอ็งอยู่บนภูเขา
อยู่ที่เดิม
เอาเหรอ เดี๋ยวก็ต้องเลือกพี่ขุดดินให้เขาหน่อยนะ
ไปเลยครับทุกคนลงเหมืองต่อ
ยังมีอยู่ข้างล่าง
โอ้แถวเนี้ยดินโคตรเยอะอะ
ดินโคตรเยอะ เอ๊ะ อ้าวพี่แอร์เขาพัง
ยังจะเจอดินอีกเหรอวะเนี่ย
แป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวเขาไปเอา pickaxe มาก่อน
ผมก็นึกว่ามันจะไม่มีซะละ
บางแห่งบริเวณจังหวัดเลย
ลงไปเลย
หนองบัวลำภูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมขอนแก่น
เฮ้ยมันจะพังแล้วมันจะพังแล้วคุณผู้ชมมันจะพังแล้วเอาพังซะละ
มหาสารคามร้อยเอ็ดมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญ
พี่ฝนตกอ่ะ
นครราชสีมา
อ๋อมันก็ไม่เป็นไรมั้ง
แม่เขาจะออกไปตัดไม้ยังไงอ่ะหมอนมันเกิด
อ๋อก็ออกไปตัดเลยกลัวอะไรวะ
นครระวัง
เดี๋ยวเขาทำที่เซฟให้นะ
พี่เองมีเองอ้าวเองไม่มีสติเลยเหรอ สติแบบ
โอเคครับคุณผู้ชมแล้วก็มากันตรงนี้เลย
การฝนฟ้าคะนอง
ตายแต่ไม่
บริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรี
คุณผู้ชมลงไปเลยลงไปเลย
ลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยานครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาคร
ลงไปเลยนะครับคุณผู้ชมลงไปเรื่อยๆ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 
อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสส่วนสูงสุดนั้น 36 องศาเซลเซียสครับลมพัดทางตะเวนออกเฉียงใต้มีความเร็ว
แต่พวกคนบุรีที่เรามีที่สุด
10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเอง ภาคตะวันออกครับมื้อนี้ฝน60%ของพื้นที่
ใครตาย
ส่วนมากบริเวณจังหวัด
แอพีมอนเตอร์เกิด
สระแก้วฉะเชิงเทรา
ถ้าคุณผู้ชมลงไปต่อไป
ชลบุรีระยองจันทบุรี
เฮ้ยเจอทองแดงแล้ว
เขามีแค่เอ้ยเขามีทองแดงอยู่นะ
ที่36 องศาเซลเซียสลมพัดทางตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้ ข่อยบอมีหิน
ทะเลคลื่นต่ำกว่า1 เมตรของมีฝนมีโอกาสคลื่นสูงประมาณ1 เมตรนี่นะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด
พี่เขาคาบของมาเสร็จเรียบร้อยเพชรก็ฟูมาก
35 องศาเซลเซียสลมพัดทางตะวัน
พี่มืดนอนไหม
เออว่ะขึ้นไป
ทะเลคลื่นต่ำกว่า1 เมตรของมีฝนฟ้าคะนอง
กำลังนอน
คุณผู้ชมว่าผมขึ้นไปไม่ได้
แล้วน่าจะมีบันไดนะ แล้วนึงเขาลืมเซฟ
โอเค
องศาเซลเซียส
เออไม่ คือปัญหาของทุกคนไฟหมด
ไม่เป็นไรเขามีไฟอยู่เองเอากับเขาได้เลย
เอาทิ้งมาสิ
รับมือกัน
เอาไฟ8 อันก็ลงต่อไป
ส่วนทางภาคอื่น
เดี๋ยวเขาไปแลกกับพ่อค้าต่อ
เฮ้ยคุณผู้ชมผมเจอแร่อะไรเนี่ยเอ้ยมาวินทำที่ขุดทองแดงให้หน่อย เอ้ยเขาขอทองแดงหน่อยเราเจอแร่ลับหยอกแร่อะไร
เองเอาทองแดงหน่อยเองเอาทองแดงมาให้เขา เอาทองแดงมาให้เขา
ถ้าเองขอทองแดงเสร็จเขาขอนะ
ได้เดี๋ยวเขาทำที่ขุดให้
โอเคครับ
แล้วทำไมเราไม่เอาไอ้หินอันเนี้ ที่มันไม่ใช่อันนี้ขุดเอา
เป็นไงคุณผู้ชมเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
ใช่ใช่
แค่เมื่อกี้เป็นแค่การแสดง
เท่ากับผมที่ใส่แว่น
ลงต่อไป
อ้าวพี่ ใช้บล็อกหินขุดมัน drop อันนี้มาแต่มันไม่ drop แต่มันไม่มีไอ้ drop ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ
โอ้เราเจอไทเทเนียมภายในแป๊บเดียว
เย่
แต่ยังใช้ที่ขุดเหล็กเย่ เดี๋ยวค่อยกลับมาขุดแล้วกัน
เหล็กกำลังเผาอยู่นะ
อะเจอเหล็กตอนไหน
แล้วเล่นยัง
ผมว่าแถวเนี้ยต้องมีถ้ำแน่
เขาได้ยินเสียงน้ำอ่ะ
ผู้ชมลงไปเลยคุณผู้ชม แถวนี้มืดมากเลยอ่ะ
ไอ้กุ้งน้อยท้องบุรีลำสีสุเกต
อุ้ยไม่น่าพูดเลย อุ้ยแร่เหล็ก
อุ้ยเล็ก
ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์โทษทีเราต้องร้องเอง
อ่ะของเต็ม
เต็ม
พี่ขอสติ๊กหน่อย
ไปแล้วจ้า ไอ้เจ้าแมงมุมเดินตามมา
ไม่เดินนะ
นี่
ไม่มี
แค่หลอกเล่นเฉยๆแหละ
เอาเหรอ
โอเคครับอ้าวสวัสดีเพื่อน
เอาเอ็งอยู่ไหนอ่ะเอา
เฮ้ย
ไอ้นี่ไงเราเอาไปแพร่พันธุ์ได้แล้วก็เอามากินแล้วมันก็จะ แล้วมันก็อาจจะเอ้ยเล็กเล็ก
อะไรดูวิวกู
เขาเวล9พี่ให้เขาดิ
แล้วเหล็กเราเอาไปทำอะไรเดี๋ยวเก็บไว้เป็นคอลเลกชันแล้วกัน
<laughs> แป๊บนึงเดี๋ยวเขาขุดไอ้อันนั้นเดี๋ยวแป๊บกำลังมา
หินยังอย่ามาเอานะเว้ยมาวินเราจะเก็บไว้ทำบันไดหรือบ้าน
ไม่ใช่บ้านกำแพง
บ้า
ไหนอ่ะพ่อคะ
เดินขึ้นไปแล้วนะ
เหรอ
ถ้ำอ่ะไม่ต้องสำรวจหรอกยังไงเราก็ตาย
ใช่ พี่เล็ก
เอามา
อยู่นี่อ่ะเอ็ม
คุณผู้ชมบันไดมันเป็น อะไรวะเนี่ย
อันนี้อ่ะ ได้ไหม
ได้แล้ว
เดี๋ยวเขาไปขุดต่อ เดี๋ยวอีกสักพักเองไปช่วยเขาขุดตรงนี้ด้วยนะ
แม่ก็จะลงเหมืองต่อไปให้มันลึกถึงเบสล็อกเลย
เหรอ
นะเมื่อกี้ไทเทเนียมอยู่ไหนวะอ๋อไทเทเนียมอยู่ตรงนี้
จนตัน จนตันเลยใช่ไหม
เฮ้ยไทเทเนียม ได้แค่เดียว ว้าว double เลยอ่ะ
หวันผิดหวังเลยโคตร double ผิดหวัง โคตรจะ double ผิดหวัง
เราต้องใช้ไฟให้เป็นประโยชน์
อ้าวพีไฟเองหมดแล้วเหรอ
มันเหลือแค่นี้เขาก็เลยต้องใช้เป็นประโยชน์
มีตั้งให้เป็นประโยชน์เขามีตั้งกี่64ชุด
ฮะ
แล้วก็ใช้ไปแป๊บเดียวอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเอา แล้วเล่นเขายังไม่มีสักอัน
โอ้ยนี่ไงไทเทเนียม
เฮ้
ตอนแรกเห็นเหลืองๆสีฟ้าๆก็ว่าไทเทเนียม
เรียกบล็อกฟางมาด้วยดิ อันนี้ด้วย
อูเหล็กอูเหล็ก เราต้องใช้ไฟเป็นประโยชน์ครับ นี่ขุดไป
พี่แร่เหล็กเผาอยู่นะ เดี๋ยวเขาไปค้าวันนั้นมาก่อนเอ็งเจอฐานไหม
ไม่เราจะใช้ไฟให้เป็นประโยชน์นะครับคุณผู้ชม
ลอง
นี่ครับใช้ไฟให้เป็นประโยชน์
เขาต้องไปไล่ปักไฟใหม่ ปักไฟตรงไหนเอ้ยปักตรงไหน ไม่เอาปักตรงนี้ ไม่เอา เราต้องรีบประหยัดไฟ
โอเคมันตันแล้วคุณผู้ชม ขุดไฟออกไปแล้วก็จุก อ้าว
พี่เองอาจจะเห็นไฟที่มันถูกทิ้งไว้อยู่นะ แค่เดียว
ว้ายคุณผู้ชมเราหนีได้แล้ว แล้วก็มาสร้างกำแพง กลับขึ้นไปเอาหินก่อนไง
ทำไมมันไม่ขึ้นไฟอ่ะ
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้น
ทำไมมันไม่ขึ้น
โอ้คุณผู้ชมตอนนี้มันเบียดกันมาก
ตอนนี้เบียดกันมาก อย่าเบียดดิเอ้ย
โอเคครับผู้ชมเราก็ถึงแล้วแล้วเราไป
พี่ขอที่ขุดไทเทเนียมได้ไหมอ่ะเขาไม่มีที่ขุดแบบดีๆเลย
เอาที่ขุดทองแดงไปก่อนได้ไหม
ได้
ทองแดงมาเอาตรงนี้
ไหนอ่ะ
เนี่ยข้างบนเนี่ยเอาทำไมเลือดเองลดทำไมตัวเองแดงเรื่อยๆเลย
ชีสอาหารหมด อ้าย อ้า
โอเคคุณผู้ชมเราก็ลองต่อไปเลย
เอาเชอรี่มากินได้ไง เอาอันนี้มากิน เขาอุตส่าห์เลื่อน100ไม่นะอาหารหมดพี่เดี๋ยวเขาให้เขาออกไปหาอาหารไหม อาหารหมด
แล้วก็วางนี้ไปเลยนะครับคุณผู้ชม วาง
ไม่ได้ ทำไมเองขุดไวจังอ่ะเขาขุดโคตรช้าเลย
วางนี้ไปเลยวางนี้ไปเลย
ไปหาอาหาร เราน่าจะเอามาครับเนี่ย เขายังไม่เสร็จเหรอ โอ้ย ทำไมมันเผายากเผาเย็นจัง
เราเจอเหล็กอีกกันอีกแล้ว
พี่เขาต้องเติมอ่ะ เติม
ครับ ขุดตรงนี้ต่อเลย
พี่เราต้องรีบไปหาไม้อ่ะ
โอ้โอ้ โอเคได้แล้ว
เดี๋ยวเขาไปหาไม้มาก่อน เร็วรีบมาขุด เฮ้ยพ่อค้าอย่าบังดีไม่ได้จะซื้อของสักหน่อยอย่าบัง อะไร
แป๊บนึงนะเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆอ๋อนึกว่าแร่ทองเอ้ยนึกว่าแร่เพชรโอ้โห
เออได้หนึ่งอันแล้วโคตรจะเจ๋ง พี่ สองอันได้หนึ่งอันอุ้ยเรียกอะไรอ่ะ
ก็แร่นั้นไง
อ๋อ ใช่
โอ้ที่ขุดผ่านอีก มันก็ต่อบันไดก่อนแล้วกัน นี่ไงก็วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยชอบวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย อ้าว วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่ง
วิ่งกลับเหรอ วิ่งมาแล้วก็วิ่งกลับ
โอ้คุณผู้ชมกูติดคุณผู้ชมกูติดคุณผู้ชมกูติด เราเจออัญมณีเขียว
พี่เราคิดไหมว่า EP ที่5จะมีคนเพิ่มมาเข้าใหม่ จะมีคนมาใหม่หนึ่งคน
อ๋อ
นี่บอกคุณผู้ชมไปก่อนเลย
คุณผู้ชมก็ขุดต่อไปให้กินจี โอ้ ขุดไป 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 ถึงเบสล็อกเรียบร้อย นี่ และก็เป็นอันจบ
เบนล็อกแล้วเหรอ
และก็เป็นอันจบบริบูรณ์
เดี๋ยวบริบูรณ์ มาปิดคลิปตรงหน้าถ้ำเลย
วิ่งขึ้นไม่ได้
จบเลย อ๋อเออไม่ต้องหรอก นี่จะได้ที่
แล้วก็เป็นอันจบคลิปเหมือง
และตรงทางไหนทางไหน
แบบ แล้วก็เป็นอันจบคลิปเหมืองแบบขั้นทีบ
มีพ่อมาด้วยมีพ่อมาหา
นะครับ และเป็นอันจบคลิปเหมือง การขุดเหมืองกันก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ผมด้วย
บ๊ายบายแป๊บนึงนะพี่เราไปนอนก่อนนะ
ไม่ต้องนอนหรอก
มันมืดอ่ะ
โอ้